สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ พระหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ วัดสุทัศน์ วัดใหม่ต้นกระทุ่ม สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลื่อนสมณศักดิ์พระครูธรรมธรรัตนะ องค์ที่สอง พระผงปิดตา ญสส.จัมโบ้ วัดบวรนิเวศวิหาร สร้างเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า